สำหรับใครนะคะที่กินตัวไหนมาแล้วไม่เห็นผลแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของสิวยุบผิวขาวไวนะคะ ใครที่เป็นสิวเรื้อรังมานานนะคะ ไม่เห็นผลสักทีกินอะไรมาก็คือไม่เกิดผลสักทีแนะนำให้ลองกินตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเก่านะคะที่สั่งไปกลับมาสั่งซ้ำทุกคนนะคะ เจ็ด วันเห็นผล สาม วันเห็นผลนะคะ ผิวขาวขึ้นสิวลดไวขึ้น ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าการันตีเลยว่าตัวนี้ หนึ่ง กระปุกรู้เรื่องนะคะ ภายใน เจ็ด วันนะคะ สิวยุบลงเยอะมากนะคะ ลูกค้าบอกว่าติดใจมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ หนึ่ง กระปุกราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทจากปกติ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ทุกคน สาม กระปุกวันนี้ สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทแถมส่งฟรีไปด้วยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลายทางนะคะ หรือโอน ใครที่สะดวกแบบไหนสามารถสั่งได้เลยนะคะ โปรสุดคุ้มพิเศษสุดๆเลยวันนี้นะคะ ทุกคน ห้า กระปุกแถม หนึ่ง กระปุกได้ถึง หก กระปุกในราคา หกร้อยสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีไปด้วยเลยค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เป็นคนที่ผิวคล้ำไหม้แดดมากๆแล้วหน้าเป็นสิวสิวแบบสิวฮอร์โมนเยอะมากทุกคน ตอนนี้นะคะ ผิวหน้าผิวตัวคือทุกอย่างใสออร่าขึ้นสุดๆเลยนะคะ ตั้งแต่มาเจอตัวนี้สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผิวแบบนี้นะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในตอนนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะว่าให้จัดน้องผงชง TOMATO ตัวนี้นะคะ แน่นอนเลยว่าใครได้ลองนะคะติดใจกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนค่ะ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายดีและดังมากๆในตอนนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากจะพลาดโปรดีๆแบบนี้นะคะ แนะนำให้กดสั่งได้เลยนะจ๊ะ